สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บรรยากาศเขียวๆ ครับมื้อนี้ เอา มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ หน่อไม้เผา เผาแล้วเอาไปต้มนะครับ ซุปหน่อไม้ใส่กับไอ้ขางัว ขางัวคั่วงาใส่หลายๆ ครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่มีป่น เอามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับพี่น้อง ใส่พริกป่น อย่าใส่หลายเด้อมันเผ็ด <laughs> กินกับหน่อไม้ น้องสาวมาเฮ็ดให้ครับมื้อนี้ เอา วิธีการบ่ยากครับ ใส่พริกป่นลงไป แล้วก็เอางาลงไป เพิ่นว่าใส่งาสิหลายๆ คั่วมาเรียบร้อยครับงา
ใส่หมดนี่
ปกติเพิ่นสิมีป่นนะครับ บ่ว่าป่นปลาทู ป่นปลา ป่นกบ ใส่ได้เบิดครับ ตำหลายเติบเลยครับนี่ เพราะว่าหน่อไม้เฮาหลายเติบ พี่ มึงเด้อพี่น้อง หลายเติบ ซ้ำหนึ่ง แล้วก็มีผักหอมนะครับ เครื่องปรุงเฮามีผักหอม หอมมิ้น หอมมิ้น คล้ายๆ หอมสะระแหน่นะครับ แล้วก็ใบขิง <coughs> โอ้ ขอโทษครับพี่น้อง <coughs> ใบขิงแล้วก็ใบแพว หอมแพวนะครับ หอมแพวกับหอมชีใบเลื่อย ใส่เข้าไปนะครับ มีแนวกับเด้อพี่น้องมื้อนี้ หมากลิ้นฟ้าครับ หรือว่าหมากลิ้นไม้เผา แล้วก็มีบักเขือคืนพร้อม พี่ พริกแดงมากัดพร้อม มีมะระนำครับ มะระมาพร้อม แล้วก็มีผักชี ผักหนอกพร้อมเด้อพี่น้อง นี่ผักหนอก นี่ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกภาษาไทยนะครับ แล้วก็ผักกรอบครับ ผักกาดไอ้ จักเขาเอิ้นผักหยังดอก บ่าวท้าวเอิ้นผักกรอบโลด <laughs> อ้าว มาเบิ่งทางพี้ครับ บัดทีนี้ เอาหน่อไม้ลงไปครับ เอาหน่อไม้ หน่อไม้เผา หน่อไม้ต้ม เผาแล้วจั่งมาต้มนะครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ มันหลายขั้นตอน เอาตอนปรุงตอนเฮ็ดโลดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตำให้เข้ากันจักหน่อย ตำคือตำบักหุ่ง <laughs> ตำให้มันอ่อนนะครับ ตำให้มันอ่อน หลายๆ ท่าน หลายๆ ท่าน หลายๆ วิธีนะครับ หลายๆ พื้นที่เพิ่นอาจสิบ่ได้เฮ็ดคือบ่าวท้าวนะครับ ก็มาเบิ่งวิธีแบบของบ่าวท้าวนะครับ ของน้องสาวบ่าวท้าว สูตรทางบ้านบ่าวท้าวนี่ล่ะ
แต่ที่จริงถ้าใส่ป่นน่ะ มันจั่งสินัวกว่ากัน
ใส่ป่นมันก็สินัวเข้าไปอีกเป็นแบบหนึ่ง โอ้ย งาหลายดีขนาดเลย หอมห่วยๆ เลย พุ้นน่ะ งาบ่หลายโพดบ่
บ่หลาย
บ่หลาย อ๋อ
ใส่แทนป่น
ใส่แทนป่นพี่น้อง ใส่แทนป่น เอา ตำเหิงแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าให้มันเข้ากันนะครับ ตำให้เข้ากันก่อนจั่งปรุง ปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายครับ ขาดบ่ได้แล้วครับ ปลาแดกบ่าวท้าวนี่ นี่แหละครับ แล้วก็ชูรสป๋องเก่าครับพี่น้อง นี่ชูรสกระป๋องเก่า ครกอันใหญ่ๆ ครกอันใหญ่ๆ นี่ก็ยัง พู้นน่ะ บักหลายหนึ่ง <laughs> กินบ่เบิดดอกครับมื้อนี้ กินบ่หมด พี่น้องเพิ่นว่าซุปหน่อไม้ ตำหน่อไม้ให้เบิ่งแหน่นะ บ่าวท้าวก็เลยจัดลองเบิ่งครับ พอดีได้โอกาสได้หน่อไม้มา เอา
เคาะแล้ว
ต่อไปใส่ปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดก ปลากิน ปลาร้า เอิ้นจั่งใดให้มันสุภาพ สุภาพเบิดเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ว่ากันนะครับ โอ้ย สูตรน้ำเข้มข้น ใส่หลาย เข้มหลายครับตัวนี้ ฝูงบินต่ำมาแล้ว เอาแผ่นมาติดอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้ใส่หลายนัวหลายครับ บ่ได้มีหยังหลายครับ เครื่องปรุงก็มีพอประมาณ แล้วก็ใส่ม้วนหอมม้วนหยังลงไปก็เป็นอันเสร็จแล้วครับนี่ เอาปรุงเบิ่งก่อน บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ตำหน่อไม้ครับ ตำหน่อไม้ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้หนึ่ง ตำหน่อไม้ส้มหนึ่งนะครับ ยามลงไฮ่ลงนา ตอนนี้บรรยากาศก็คือว่าแหละเนาะครับเนาะ ยามลงไฮ่ลงนา ฟ้าฝนบางหม่องก็บ่ตก
หอมงา น้ำลายไหล
น้ำลายไหล เห็นบ่ หอมงา พู้นน่ะ โอ้
เชิญซิม
ซิมเบิ่ง บ่าวท้าวสิซิม น้องสาว น้องสาวซิมบ่ได้ครับ ประเภทหน่อไม้ของหมักของดองกับพริก นัว พอดี
พอดีแล้วบ่
พอดีแล้ว โอ้
พอดี
เข้าท่า ใส่หอมครับพี่น้อง มาที่ เอารวมกันลงไปเลย โอ้ พู้นน่ะ ใส่หอมพริกหน่วยพี่ กินบักลิ้นไม้กับอันหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แฮงสิแบบออกฮ้อนลำคอลงไปเลย เอาตำไปโลด ใส่นำกันนะ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง สีสันอาจสิ มันสิบ่จวดจ้าดคือตำบักหุ่งปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าความแซ่บนี่ อาหารแบบบ้านๆ เฮานะครับ ความแซ่บให้เลยระดับ 10 เลยครับ หากินยากนำเด้อพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่าวท้าวซิมบ่หั้นแซ่บๆ เรียบร้อยเลย มา ตักใส่นี่เลย ตักใส่ถาดสีเขียวนี่ เอาเบิ่ง นี่แหละ ลงไปนี่เลย โอ้ เอา ไป แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ซุปหน่อไม้นะครับ โอ้ ฝูงบินต่ำก็ได้ เอาแผ่นติดมาไว้อยู่ ซุปหน่อไม้นะครับ ซุปหน่อไม้ใส่งา มื้อนี้บ่ได้ใส่ป่นนะครับ ใส่งา แกล้มกับผักหลายๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ ผัก โอ้ จักสิว่าผักอีหยังแหน่ บ่าวท้าวก็เว้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวโลดครับมื้อนี้ ฝูงบินต่ำกำลังมา <laughs> เอาแผ่นมาติดไว้ บ่ไปติดแผ่นเลย ลองเบิ่งดู ซุปหน่อไม้บ่ได้กินโดนนะครับ เหิงแล้วได้นี่ เอาเบิ่ง ลองเบิ่งแซ่บๆ เบิ่ง โอ้ พุ้นนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กับบักเขือคืน กรอบดี เขือคืน มื้อนี้บักลิ้นไม้ก็มี บักลิ้นไม้ <laughs> บักลิ้นฟ้า <laughs> ขมอำลำคือกัน ย่านแนวเดียวบ่าวท้าว กินไปกินมา ลิ้นฟ้านี่ มันจะฮ้อนคอครับ เอาแผ่นติดมาไว้นี่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบินมาหลายๆ ใส่บักคือ อันบักคือ คือเครือเพราะว่า เนี่ยมันคือกัน บักแข้งขม บ่ขมปานใดครับ พี่ เนี่ยมันสิคัก อำลำ เบิ่ง ลองเบิ่งข้างนอกก่อนพี่น้อง ผักหนอกหรือใบบัวบกนะครับ เอา กินกับลาบกับก้อยก็คักเด้ โอ้ อำลำเข้ากัน มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ทางไกลทางไกล ถ้าได้ป่นใส่นี่มันกว่านี้ครับ เข้าท่า เบิ่ง เอาใบเพิ่มความเผ็ดใส่ก่อน โหระพา แมงวันติดขยองขยองเลย <laughs> จะมาเวียนดิ เอามือผักกาดกรอบพี่น้อง กรอบแท้ <coughs> ใส่กับ <coughs> ตำ เมนูแห้งนะมัน <laughs> เผานี่พอดีครับ ลิ้นฟ้า ทางนี้ผักชี กินเพิ่นนำก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่า เอามาบ่กิน <laughs> ย่านผักว่า โอ้ย บ่าวท้าว <laughs> พูด โอ้ ใส่คำใหญ่ๆ ดอกพี่น้อง ก็คือ ถ้ามีน้ำซดรองนี่เข้าท่าเด้อพี่น้อง ยามมื้อหน้ามื้อหน้า เดี๋ยว น้ำถึกข้าวแห้งพี่น้อง ข้าวแห้ง โอ้ ข้าวแห้งติบๆ เจ็บแข้วเลยบ่าวท้าว <laughs> คือคืนนี่กรอบดีครับ ค่อยๆ จกก่อน โอ้ กัดบักพริกเข้าไป ถืกบักพริก หน่อไม้กับบักพริกนี่ โอ้ย เข้ากันปานหยังพี่น้องเอ้ย บ่ขมอำลำเด้ เผ็ดอำลำ <laughs> มันจะมีรสหอมของขิงกับผักมิ้น เข้ากันดีครับพี่น้อง นกกระขันแซวอยู่ บรรยากาศก็ดี โอ้ย มีบักลิ้นฟ้า มะระบ่ปานใด <laughs> ฮ้อนลำคอยาวๆ พี่น้องเอ้ย เนี่ย มันเหนียวคือหมากลิ้นไม้อะ กินกับของแซ่บเข้ากันเลย <laughs> บินตีๆ แล้ว หัว ข้าวเหลือปั้นน้อยหนึ่ง <laughs> เหลือปั้นน้อยหนึ่งนี่ ติดกับข้าว โอ้ย กัดเข้าไปเจ็บแข้วบ่าวครับ เอา เอาลงก่อนพี่น้อง <laughs> กรอบๆ ครับ ไปย่ำถืกข้าวแห้ง <coughs> ไปย่ำถืกข้าวแห้งกลางแก้วของพี่น้อง เจ็บแข้วเลยบ่าวท้าว เอา แซ่บๆ บ่หมดคำนึง เหลือน้อยหนึ่ง ใส่กับผัก ใส่กับอันนี้ หมากลิ้นฟ้า <coughs> ลิ้นฟ้าเผา หรือว่าหมากลิ้นไม้ มันสิออกฮ้อนลงไปนำลำคอ เข้ากันดีอยู่ กับมะระนี่บ่ปานใด ถ้าเมนูนี่ ถ้ากับบักแข้งกับหมากลิ้นไม้ เข้าท่านะครับ กับผักหนอกก็โอเค โอ้ เผ็ดอยู่พี่น้อง แซ่บๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้เมนูซุปหน่อไม้ บ่าวท้าวบ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับ บ่ทันได้เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อนะครับ มากะแซ่บๆ คือเก่านะครับ บรรยากาศเขียวๆ ตอนนี้ทางหลังนี่บ่แม่นว่าข้าวเด้อครับ หญ้าครับพี่น้อง หญ้า <laughs> แต่พอเพิ่นปลูกให้งัวนะครับ ไฮ่นี่ประมาณไร่หนึ่ง ปลูกไว้ให้งัวนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่บ่ฮู้ว่าสิไปหาหญ้าไส มันบ่มีหญ้านะครับ ปลูกไว้เขียวงามนะครับ ฝั่งทางหลังเป็นข้าวนะครับ เทิงหญ้าเทิงข้าวกำลังงาม ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่าน บ่ว่าสิอยู่ทางต่างประเทศนะครับ หรืออยู่ในประเทศไทยนะครับ ไปเฮ็ดงานต่างแดนนะครับ บ่าวท้าวจัดให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อครับเด้อ ซุปหน่อไม้นะครับ ยามนี้ก็เป็นยามฝนตกห้วย ฝนตก บ่แม่นว่าฝนตกห้วยนะครับ ฝนตกหลายเทื่อแล้วนะครับ หน่อไม้ก็เกิด เขาเอิ้นว่าหน่อเนาะพี่น้องเนาะ หน่อหน่อไม้ หน่อสีขาวๆ เอามาเผา เผาแล้วก็เอาไปต้มอีกนะพี่น้อง หรือว่าเผาแล้วก็เอามาเคี่ยนใส่เข็มใส่ หรือว่าไม้แหลมนะครับ เฮ็ดให้มันเป็นฝอยเป็นฝอย แล้วก็เอาไปต้มให้มันจืด แล้วก็จั่งได้เอามาตำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้กิน เขาเอิ้นว่าซุปหน่อไม้ <laughs> ซุปหน่อไม้ใส่งานะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากคือเก่าครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ